ฮ่าฮ่าฮ่า LasNoChes present มาครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เอ่อบากัน Battle Border P S ทู ครับผม วันนี้นะฮะเรามาเล่นเอ่อบากันของบารุโจนะครับนี่ไง Predator นั่นเองอ่ะลุยกันเลยครับผม สำหรับใครที่รอสรุปบากันภาคสามอยู่ก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับไม่นานเกินรอมาแน่นอนอาจจะเป็นพรุ่งนี้ไม่ก็วันมะรืนครับผม อ่ารอได้เลยนะฮะ มาวันนี้ก็ดูดูเกมคู่กันกันก่อนแล้วกันนะครับ นี่ Predator ทั้งสามตัวครับผมแองเจโรเดียโบแองเจโรไปก่อนเลยเพื่อน ไป What the fuck เอ้าครับ อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ เข้ามาโดนฟองน้ำเฉยเรา อืมเฮ้ยพลังเยอะ สวย ไปไปไปเก็บของก่อน ไปไปไป สวยงาม โอเคค่อยๆเก็บของครับผม นั่นแหละนั่นแหละ โอเค เราก็จะไม่ประมาทนะผมเก็บพลังให้เยอะๆแล้วจะไปลงการ์ดเรานะครับ เบากันสรุปเบากันภาคสามใกล้เสร็จแล้วครับผมเอออดรอนิดหน่อยนะฮะไม่นานเกินรอแน่นอนดูเกมนี้แก้ขัดไปก่อนนะครับ สวยงามบวกตั้งสองร้อยกว่าสองร้อยสามสิบเออ มันต้องอย่างนี้ โอเค มา เดียโบนะครับ อืม เจ็ดร้อยหกสิบห้าว่ะพลัง บิลลี่มาเจอกันหน่อยไหมบิลลี่ เอ้ยกากอยว่ะ ซับทารากากอยอย่างนี้ต้องจัดครับผมมันบังอาจมา การ์ดผมอย่างนี้ เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย มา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  กากอย อควาพีเดเตอร์เดียโบ อืม การ์ด open เฉย มาว่ะสามร้อยหกสิบโอ้โหบวกบวกเราโคตรเยอะผมบวกมันแค่เจ็ดสิบ นั่นแหละจากนั้นก็ จากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วกันไม่ใช้อะไรครับผม Shooting Battle เราสามารถกดธาตุน้ำก็ได้ธาตุไฟก็ได้นะครับ มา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  มามา Battle ธาตุน้ำก็ได้ธาตุไฟก็ได้จำไว้ น้ำไฟน้ำไฟ โอเค มาเด้มาเด้ ธาตุไฟแทบจะไม่มีเลยนะครับเนี่ยกดแต่ธาตุน้ำเรา อืมสบายสบายครับผม โอ้สบายสบายจังหวะนี้ น้ำไฟน้ำไฟ อืม โอ้สวยงามพลังพันแปดครับผม เออพันเก้าดิวะอ่า เอานี่ไปกินเพื่อน เออเปิดฉากด้วยอันนี้เลยเตะเออนั่นแหละโอ้ยล่วงเลยครับผม สวยงามสวยงาม เปิดฉากตาแรกด้วย แองเจโรเอ้ยไม่ใช่เดียโบนะครับผมแล้วก็สามารถเอาชนะกากอยได้นะฮะ ต่อไปใครวะ ต่อไปต้องเจอกับใคร ฉางลี่ฉางลี่จะเฟี้ยงอันชูราเลยเปล่า อ๋อไม่ใช่นะฟาคอนเนียโอ้มี damage field ด้วย ต่อไป จูริโอจูริโอ มาเด้ เยดเคเทนตาเคียเลยว่ะ ระดับพลังห้าร้อยสิบไม่ธรรมดานะครับเทนตาเคียดูเขาหน่อยแล้วกัน อืมเป็นบาคุกันที่ตาใหญ่มาก ก็คือมีแต่ตาเนี่ยแหละไม่มีอะไรเลย มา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  เทนตาเคีย ฟาคอนเนียครับผม มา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  card open ว่ะ สลับพลังนะครับสุดยอด อืม อืม โอ้ยพลังเท่ากันเว้ย อืมใครจะชนะครับเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหเทนตาเกียชนะ ไอ้โอ้โหรัวเลยครับผม สุดยอดสุดยอด
You should see the look on your face.
เป็นจูริโอนะครับที่ชนะมาก่อน ต่อไปตาเราเนี่ย ตาเรา เอาเจ้าตัวอะไรออกไปดี เอา เอาแองเจโลไปก่อนแล้วกันเนาะ มีมิลเลอร์อีก เอาเจ้านี่แล้วกันนะครับ โอเค ไป ชนชนเอาเก็บของก่อนนะครับผม เอาเจ้านี่ไปเลยแล้วกันแองเจโลไป เอาเลย เรียบร้อย เฮ้ยเด้งเด้งเด้งดึง โอ้เด้งดึงลอยดิครับลอยโอ้โหลอยไกลมาก โอ้ มันก็ลอยไกลเกินแรงเกินนะครับเฟี้ยงแรงไป บิลลี่ยังไงจังหวะนี้ อืม อืม เอาดิยังไงเฟี้ยงบิลลี่ ใส่ครอบ อืม ยังไงครับผมยังไง เจอ mirror เข้าไป เราเนี่ยเพราะ mirror ด้วยแหละเฮ้ยเอาว่ะโนวาเซนเตอร์คลิป มามามา battle battle เซนเตอร์พอยต์ก็มาว่ะ เจอฝั่งนี้หน่อยไซครอป มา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  open ว่ะ โอ้ย ดูท่าแล้วไซครอปน่าจะชนะใช่ไหม พลังเจ็ดร้อยนี่ครับ อืมฝั่งนู้นเพิ่มร้อยห้าสิบ เรียบร้อย นี่ไงบอกแล้วไซครอปต้องชนะอยู่แล้วไม่ ต่อไปตาใครวะ ตาจูริโอ แล้วบางทีเราก็ขี้เกียจเก็บของแล้วนะฮะ อยากสู้เลยมากกว่า เก็บของแล้วมันก็เป็นแบบเมื่อกี้ เชดเดอร์หายตัวสีเหลือง มาเราไปเจอกับมันเลยดีกว่าครับผม แล้วมันการ์ดไปไหนวะเนี่ยสีเหลืองข้างสีฟ้า เราขอเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกัน เราจะเฟี้ยงไม่ค่อยแรงนะครับ สวย จากนั้นขอเก็บพลังนิดหน่อยนะฮะ โลภมากโลภมาก เออ เก็บพลังกันนิดหน่อย โอเค โอเค สวยงามครับผม มัน มันอยู่การ์ดสีเหลืองที่ข้างๆการ์ดเรา โอเค เราจะพยายามหาการ์ดมันให้เจอนะครับ จะพยายามหาการ์ดมันให้เจอ นี่ไง การ์ดนี้แหละ เอ้า นี่ไง ชนมันนะครับผม เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เมื่อกี้เราชนมัน การ์ดไปนี้แหละ อีกแล้วเหรอ จะโหดเกินไปแล้ว เออ บางอาจชนไม่ได้เหรอเพื่อน มาครับผม ธาตุแสงมีพลังของธาตุแสงเหมือนกันด้วย เจอหน่อย เจอกันหน่อย มีพลังของธาตุแสงเหมือนกันนะครับ มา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  จี เอส Angelo เฟียริปเปอร์ มา การ open ว่ะธาตุแสงก็บวกเราด้วยนะฮะแต่เราบวกธาตุน้ำว่ะธาตุน้ำเยอะกว่านะผม มา มา มันไม่เพิ่มอะไรด้วยนะครับ Power Battle อืม อันนี้นี่ประมาทไม่ได้นะเนี่ย Power Battle เนี่ย มา เจอกันหน่อย Power Battle ไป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  ชิบหายโดนกดหยุดเวลา โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป อืม ไปไปไป สวยทำสบายครับผมสบายสบาย เราสู้มันได้สบายสบายอยู่แล้ว นั่นแหละเอาดิไปกินเออ สวยงามสวยงาม อืม ต่อไปใครวะ ต่อไปใครจะสู้ อืมต่อไปตาตาใครอ่ะตาบิลลี่นะครับ อืมเดี๋ยวเราจะให้พีเดเตอร์เราปิดปิดเกมแล้วกันเนาะ บิลลี่บิลลี่ อืม บิลลี่บิลลี่ อ่า หายตัวด้วยมันลงการ์ดเราด้วยนี่หว่าโอ้ยระดับทางสามร้อยเหรอ ต่อไปฉางลี่ โอ้อันชูล่ามาแล้วแจมมิ่ง ราคาเก้าร้อยเก้าสิบน่าสนใจนะผมน่าให้พีเดเตอร์ไปจัดการมัน ต่อไปจูริโอ อ้าวสี่ร้อยโหตัวเลือกเยอะแยะเลยนะครับจะสู้กับใครดี ไปสู้กับเจ้า เจ้าไหนดีอะเจ้านี่แล้วกัน เราจะชนมันให้แหลกเลยนะครับ ไป ชนไปเออ ธาตุอะไรดีธาตุมืดขอธาตุมืด ชวับธาตุน้ำอีกธาตุเดิมครับผม อืมโหเหลือสองร้อยสามสิบเก้า มาเด้มาเด้กริฟฟอนธาตุแสงปะทะพีเกเตอร์มาเด้ อืม ลุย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 กริฟฟอนครับผม เอการ์ดโอเพน พีโอ้บวกบวกเรายี่สิบเองขอบคุณครับอืมบวกมาตั้งร้อยสี่สิบ เราจะอัด ability ให้หมดเลยนะครับเพราะว่าไหนๆก็ battle สุดท้ายแล้วถ้าเราชนะ ฝั่งนู้นเพิ่มได้แค่ห้าสิบ เราจะมี ability เยอะ เออยังมีอีกเยอะ มา และ เอาเข้าไปอีกอืม ตอนนี้พลังเราก็เกือบพันหนึ่งครับผม เก้าร้อยเก้าสิบห้า สวยงาม Teaming Battle Level ทีว่ะอ้าวธาตุน้ำเออบวกเราด้วยดีนะที่เป็นธาตุน้ำ มา มาดิเออเอาไปเลยคู่ต่อสู้แค่ไปช่วยมัน helper ไม่เป็นไรหรอก มามาเฮ้ยโดนว่ะ อืมเอามั่งดิเราก็มีเหมือนกัน มันจะเพิ่มช้านะครับ อืม ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ สบายสบายครับผม โอเค สุดยอด เอานี่ไปกิน เออ เอานี่ไปกิน บูสเตรล กระโดดทีบอืมเตะเลยครับผมอืมล้มไปดิ สุดยอด โอ้ <laughs> ชนะแบบง่ายดายนะผม โอเค เดี๋ยวไปเจอแบบ tag team กันบ้างนะครับ มาครับเกมสตาร์ทเรียบร้อยแล้วผมมาเจอกันในรูปแบบ tag team กันบ้างนะครับ คู่หูของเราก็คือคอมบานะครับผม ผู้ใช้บาคุกันธาตุลมนะฮะ เอ่อ คู่หูของมันก็คือเซฟิรอสฮาฮาร์ปี้นะครับผม ส่วนคู่ tag ฝั่งนู้นก็คือสองสาวนะครับธาตุดินแล้วก็ธาตุแสงก็คือลูโนะแล้วก็จูดี้นั่นเองนะครับผมโกเลมแล้วก็ไทเกสนะครับ มา เรายังอยู่ในบาคุกัน Predator Predator นะผม Predator สามตัวกันเลยทีเดียว ไปเลยเจ้าแองเจโล ไป ไม่ถึงอีก นอกจากไม่ถึงแล้วยังเลยด้วยนะครับ
C P U three's turn.
โชว์ไก่ไปแล้วหนึ่งตาเรา เอาว่ะ เอาแล้วจูดี้ โอ้ระดับพลังห้าร้อยว่าไงเพื่อน คอมบาเราจะไปเปิดฉากก่อนเลยไหม มีมิลเลอร์ด้วยนะครับ เอาว่ะ เซฟิรอสโมนารุส ยังไงยังไง เพียงการ์ดก่อนครับผมลูโนะ ถ้าไม่มีใครสู้เดี๋ยวเราจะไปสู้กับมโนไอ อ้าวเบสไทเกต อือหือพลังไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย เบสไทเกตเลยเหรอวะ ถ้าไม่มีใครสู้เดี๋ยวเราจะไปสู้กับไอ้นั่นเองเอ่อซับทาราไนท์นะครับผม อืม เบสไทเกตมาแล้วอืม มอนารุสว่ะ การ์ดการ์ดเพื่อนเรานะจ๊ะบวกบวกห้าสิบ นี่เป็นการ์ดเพื่อนเราจริงป่าวะเนี่ยบวกโคตรน้อย เอายังไงยังไงเพิ่มไหม อืมเพิ่มอีกร้อยยี่สิบ ดูที่ใครจะชนะนะครับ เอาดิ ใครชนะ โอ้โหไม่ต้องถามเรียบร้อยโดนเตะ เอ่อมอนารุสแพ้ไปก่อน เออเซ็งเลยเรา เพื่อนแพ้ไปก่อนแล้วครับผม งั้นเดี๋ยวเราจะไปนี่เอง เดี๋ยวเราจะไปจัดการกับเจ้าไนท์เองนะครับผมไนท์ธาตุดินนะ ชนเลยดีกว่าไม่ต้องเก็บของแล้ว บังอาจมากับ โอ้ยสวย แต่เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะเอาเป็นชนแทน เอาเดียโบแล้วกันไป เฮ้ยโอ้โหลืม โอ้ยแม่งลืมครับผมโดน โดนมิลเลอร์อยู่ มา เรามีพลังทั้งแสงแล้วก็น้ำนะฮะ มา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  เอาควาพีเดเตอร์แองเจโล อืม ซับซาร่าไนท์ ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับในธาตุดิน มาวะ เอ้ยบวกเราก็ได้อยู่ มาดิมาดิพลังเราเยอะกว่าห้า ไม่ต้องใช้ได้หรอก สวย Shooting Battle อ้าวธาตุลมธาตุดินจะลดพลังนะครับเพราะเป็นธาตุตรงกันข้าม มา เรากดธาตุแสงก็ได้ธาตุน้ำก็ได้นะครับ โคตรเอา โคตรเอาบอกเลยแสงก็ได้น้ำก็ได้เราได้เปรียบมากอะตอนเนี้ย สบายครับผม ธาตุแสงธาตุน้ำมีให้กดเรื่อยๆ พลังเยอะกว่ามันมากตอนนี้ แต่ธาตุแสงไม่ค่อยมีเลยเนาะมีแต่ธาตุน้ำ มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ระดับพลังเกือบ สองพัน ครับผม เอานี่ไปกิน บังอาจมาฆ่าเพื่อนเราเอานี่ไปกินขอบยาไฟ เอาอืมสวยงาม เป็นไงล่ะเพื่อน สุดยอดสุดยอด มามามา แน่จริงเข้ามาครับผม โกเลมลงมาเลยไหมโกเลม อยากเจอโกเลมเหมือนกัน อยากเจอโกเลมเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ เย็ดเคโกเลมลงมาแล้วครับผม ระดับพลังไม่ธรรมดาห้าร้อยสิบ คอมบาไม่เอานะเพื่อนอย่าไปเจอโกเลมเลยถ้านายไม่ไหว อ่า ลงการ์ดเราเฮ้ยแต่พลังก็เยอะนะ พลังก็เยอะนะครับก็ใช้ได้ อ๋อเฮ้ย คอมบาต้องแก้แค้นแล้วล่ะจังหวะนี้ คอมบาต้องแก้แค้นแล้วเดี๋ยวเราจะจัดการโกเลมให้นะ อืม นะฮาปี้ปะทะตัวอะไรวะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ ฟาคอนเนียอืม มามา ฮาฮาปี้ฮาปุสอืม การ์ดการ์ดมันวะ เอาการ์ดเราดีกว่า เออมันการ์ดเรานะครับ มายังไงยังไง อืมใครชนะเออแก้แค้นสำเร็จ ไม่เตะไปดิเรียบร้อย สวยสวย สวยงามครับผม ต่อไปตาเราปะ เราขอไปเก็บของก่อนแล้วกันค่อยมาเจอโกเลมนะฮะ ต้องเอาพลังที่เหนือกว่าบทขยี้มันนะครับ เราจะเอา Predator ไปสู้เลยแล้วกัน Predator เลยจังหวะนี้ เอา Predator เลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนลมเดี๋ยวโดนลม สวย โอเคไปเก็บของ เฮ้ยเราไม่เราเราไม่ได้ของอะไรเร็วเนี่ย สวยงามครับผม สวยงามสวยงาม เฮ้ยกาก็ยังเก็บไปได้ สวย เก็บไม่ถึงอีก เดี๋ยวเราขอวนหน่อยแล้วกันนะฮะเราจะไปอีกที่หนึ่ง เฮ้ยชิบหาย จะรวบวะเนี่ย อ้าวสวย เอ้า โดนอีกแล้ว พลังจะหมดเอานะครับเนี่ย ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมา สวยแค่นี้ก็น่าจะพอละเดี๋ยวเราจะไปเจอโกเลมเลยนะครับ ลงเลยลงเลย ระวังโดนพายุอีก ไปไปมาเจอกันหน่อย ขอให้เปลี่ยนเป็นธาตุดินเถอะ ธาตุอะไรก็ได้ขอธาตุดิน ธาตุดินธาตุน้ำอีกครับผมเหมือนเดิม มา พลังเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถ้าเราเปลี่ยนเป็นธาตุดินเราจะได้พลังเท่ามันไงแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหา อืม Predator นี่ Hammer Golem อืม มาว่ะการ์ด open การ์ดใครก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่การ์ดเรา โอ้โหบวกทั้งสองร้อย แต่เราจะมี ability อยู่ เพิ่มให้หมด มาดิเพิ่มให้หมดเพิ่มให้หมด อืม โอ้ยบวกฝั่งนู้นสี่ร้อย โอ้โหในนิดหน่อยฮะ โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย สภาพเราไม่น่าธรรมดานะฝั่งนู้น เออต้อง เอาดิเอาดิ โอ้โหมาถึงโดน cancel ก่อนเลย กดไม่ได้ มาแล้วมาแล้ว เรากดบ้างดิ มันจะเพิ่มน้อยลงนะเพิ่ม เอ่อเพิ่มเพิ่มน้อยนะครับ สวยเรานำแล้วเรานำแล้ว นั่นแหละต่างคนต่างใช้ ability หมดแล้วด้วย สวยงามเท่านี้เราก็เป็นฝ่ายชนะครับผม บังอาจเอานี่ไปกิน ลูกเตะลูกเตะพิฆาต บูสเตรล ลูกเตะไปกินไอ้เนี่ยโอ้ยล้มเลยครับผม สุดยอด ฮ่าฮ่า โอเควันนี้ก็มาเล่น Predator ไว้เท่านี้นะครับทั้งสามตัวเลยนะครับก็อยากให้ผมเล่นตัวอะไรคอมเมนต์กันได้นะฮะบางตัวผมเล่นไปแล้วก็สามารถไปดูได้นะครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกด Subscribe กดไลค์กันด้วยบ๊ายบายจุ๊บๆ